หากันจดจื้อ
สั่นละเออให้ให้มันตึงไว้ปล่อยมันบ้าง เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออมันยอมแล้ว
มาละ โอ้โห
จะยอมแล้วปล่อยปล่อยเปิดเบรกหน่อยดิ
นี่เปิดเบรกอยู่โอ้ไหลออกเยอะ
เออเออช่างมัน มันมันมัน
ว้า ไหน ไหนกำลังไป เนี่ยทางเข้ามาของเราก็ เมื่อคืนฝนตกแฉะนะครับดู ดูครับดู
รอรอนะ
มันรออยู่แล้ว นะ
ได้
พี่ต้องยืนให้ย้อนแสง
ดูครับหมายเนี้ย
คุณไปอยู่ไหนมาครับเนี่ย
เก๊กเก๊กหล่อเด้เก๊กหล่อนะ
เอาผมถ่ายไปแล้วครับ
นี่วิดีโอนะ
คุณไปอยู่ตรงไหนมา
เนี่ยนั่งอยู่ในมุมเนี้ย
โอ้โห
ดูดูเหยื่อด้วยดูเหยื่อด้วย
รู้เข้าไปแล้วไม่อยากออกมาเลยนะ
อันนี้นี่มาถ่ายปลากระพงโดยเฉพาะ
เราเราเรียกออกมาเนี่ย
ดูดูดูเหยื่อด้วยนู่นนู่นเหยื่อ
ไม่ตีจะสอบอย่าง
อย่าจิก
ใช่จริงทะเลเลย
เอออย่าจิก
ว่าถ้าถ้าเป็นจ้าอ้อนเมื่อกี้นี่นะเผื่อๆที่คันเบ็ดอะ
เบ็ดตกน้ำ
อู้แม่งตกใจอะนะ นั่นก็จะ
ไม่ว่าจะเอาลูกปลาเกี่ยวไม่เกี่ยวแล้ววิ่งเข้าฝั่งแล้วอยู่ในป่าลูกปลา
แม่มันต้องมาตกฝั่งนี้
ทำไมอ่ะ
แล้ว
ปลา
โยนออกไปแล้วใช่ไหมมันก็ว่ายเข้าไปในฝั่งในพุ่มไม้แล้ว
เออลูกปลามันต้องมาตกฝั่งนี้กว้างๆ
ตกลูกปลา
เออเอากุ้งตกธรรมดาแล้ว
ได้ยังเนี่ยอาจารย์
ได้สามตัวไอ้ปลาตัวปลานั่นนะปลาดอกหมากขาวๆแหละ
ปลาขาวๆ
ปลาขาวอะนะ
เออ
ตัวใหญ่ปะ
ตัวใหญ่ตัวนึง
ปลาน่ากินอร่อย
ตัวใหญ่ตัวนึง เละตรงนั้นอะทางเข้านะ แต่ว่าล่มอยู่
ที่เอาไปอย่างนี้อย่างนี้ เออที่ได้ไปอย่างนี้
เราไปตีเป้าเหยื่อปลอมอะ
ไม่ไหวเนาะ
ไม่มีเหยื่อปักอยู่
ไม่มีคันเบ็ดเอาตีเดียลำหมดแล้ว
ไม่มีเหยื่อปักอยู่ห้าตัว ติดมาอยู่
นี่ไงไอ้คนนี้อ่ะ
มีวะ
ห้าวยักษ์ตีอ่ะ
จะตีออกว่าคันคันแข็งเปล่า
ยืมอะ
หากันจดจื้อ
สั่นละเออให้ให้มันตึงไว้ปล่อยมันบ้าง เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออมันยอมแล้ว
มาละ โอ้โห
จะยอมแล้วปล่อยปล่อยเปิดเบรกหน่อยดิ
นี่เปิดเบรกอยู่โอ้ไหลออกเยอะ
เออเออช่างมัน
ใหญ่ใหญ่อย่างเนี้ย จับใหญ่จัดเลยฮะ
มันมันมันยอมแล้วเอาเลยโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่
เกี่ยวมันมาหรือเปล่า มาแล้วอุ้ย
โอ้ โคตรใหญ่นี่ใครถามได้เลยเนี่ย
เบลอเลย เกี่ยวมันมาหรือเปล่า
ไม่หรอก
เกี่ยวมันมาเกี่ยวมันมาไม่ได้กิน
ฮะ เหรอ
เกี่ยวด้านนอกมาเนี่ยอยู่ด้านนอกนะ
ใช่เปล่ากินนี่ไง
เนี่ย
นี่กิน
จะกินเลย
เออนี่
ติดริมฝีปากมัน มาแล้วไม่แห้วแล้วเนี่ย
ดูดิมันไอ้นี่ทำไมเอาออกจากเบ็ดหน่อยดิ
ติดสวิงด้วยสามทางด้วย
ค่อยๆเกะ
อ่าเก็บทันไหม
นี่สามโลได้มั้งนี่
ไม่ไม่ทันตอนที่ตกอะ
เออ
นึกว่าโดนปลาช่อนนะ
ปล่อยปล่อยปล่อยมือมือมือ
โอ้ย
ใหญ่นะยางผมอีกแล้ว
ถ้าถ้าสายเข้าน่าจะขาด
อืมถ้าสายเข้าน่าจะขาด
นี่มันติดอันนี้
จะลองมาสะบัดเนาะ
อืม เอาออกเลยไป
โอ้เฮียนี่ใหญ่สัตว์เลยนะ
ตัวนี้สามโลได้เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย
ไม่
จะไม่มีครีมอ่ะ
ไม่มี
นี่ไงพี่ถึงไม่ค่อยอยากจะลง
เลน เลนแม่งจม
ไม่มันยอมแล้วแหละมันจะขึ้นแล้วถ้าปากมันไม่ฉีกก็ได้อยู่
ติดแต่ว่าไอ้สามทางนี่อยู่เลยกึกเลย
ไปยกไป
จะลองสะบัดนะ
นู่นนู่นครีมอยู่กระเป๋านู่นไป
เอออาจารย์ถือไปก่อนไหมเพราะว่ามันจะมันสะบัดสะบัดเบ็ดเกี่ยว
อืม
โอ้
นี่นี่นี่ใส่นี่ใส่นี่
สั่นไปหมดเลย
<laughs> ลองดูพี่ก็พี่ตัวแรกพี่ก็แบบนี้เลย สั่นเหมือนกันหมดเลย
แต่มันกินเบากว่าปลาช่อนอีกมั้งเนี่ย
ใช่ไหม
ตอนที่มันติดทีแรกอะ
เออ หาลูกปลาผมก็เลยไม่เป็นผลเลยวันนี้
มันได้เยอะ
พี่เขาต้องซื้อเหยื่อปลอมมาแล้ว
เออใช่ไหมเดี๋ยวพี่ตีลูกปลาเลย
นี่ซื้อมาตัวละยี่สิบกว่าบาทเองตัวนี้
น่ะครีมอยู่ในกระเป๋า เออเกือบฉีก
แล้วไม่รู้ว่าไอ้เบรกมันหมุนเข้าหมุนออก
เดี๋ยวเอาเอาออกจากอันนี้กัน
ไอ้เฮียนั้นบอกยิงโดนของแข็งไอ้สัตว์ยิงโดนตาเข็มไอ้เฮีย
ใคร
งอเลยลูกดอกงอ
อ่ะ
ลูกดอกงอ
กลับเลยล่ะ
กลับเลย ปืนเสียศูนย์แล้ว
ลูกงอ
เออเอาออกจากตะข่ายนั่นแหละ เนี่ยถ้ามันโดนที่เออไม่ที่ไม่ที่มันเหนียวมันไม่รุด
ติดนิดเดียวนะ
เนี่ยพี่ถึงบอกว่ามันกินกระดีไงครับเนี่ยกระดีแบบเนี้ย
ถ้ามันอันนั้นมันก็หมุนหมุนเหมือนกันบ้างอย่าจิกอ่ะ
เออ
อันนี้มันก็หมุนเหมือนกันไอ้ไฟทัดท้ายมันไม่สายนะไอ้เนี่ยแต่มันจะหมุน
มันเหนียวเนี่ยไม่มีรูดเนี่ยถ้าอย่างเงี้ย
ไม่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 เค็มหรอ
ใครวะ
เยอะครับ
อ๋อบลือ
ถ่ายคลิปไม่ทันอีกจบแล้วอาจารย์
ไม่ได้ถ่ายตอนหมุนติดเนี่ย
น่าจะตัวที่พี่ หลุด
มันติดอะไรด้วยไม่รู้นะหลังมันอะ
นะ
เนี่ยมีรอยแผลด้วยมั้งหลังมัน
อืมนี่
ไปซื้อเสื้อวอกมาได้ใช้แล้ว
เออได้ใช้แล้ว
มันโดนลูกดอกหรือเปล่า
เดี๋ยวเขายิงเมื่อกี้หรือเปล่ายิงไม่เข้าหรอ
ใช่เหรอ ใช่หรือเปล่า
เขาบอกว่าเขาบอกว่ามันงอโดนของแข็ง
อืมมันยิงโดนเสาเข็มที่อาจารย์บอก
เหรอ
แต่ตรงนั้นมันมีเสาอยู่
นี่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 สันมันนี่ ดูสันมันดิเนี่ย
เออมันมีรอยโดนอะไรไม่รู้
มันเหมือนโดนลูกดอกนะเนี่ย
โดนเมื่อกี้สะดุ้ง
หนังเหนียว
เออ
ไอ้เหี้ยมันแข็งจัดอะไรด้วยยิงไม่เข้า จานกลับเลยไปเนี่ย
จะอยู่หรือจะกลับ
กลับกันแล้วถ้ายังอยู่ก็แฝงไว้ก่อนนู้นนะ
กลับแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวไปเดินรอบโรงงานสักสองรอบ
<laughs> ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าของพี่ได้ตัวนี้น่าจะสองสามโลได้นะ สามโลน่าจะได้อยู่มั้ง
นี่เหยื่อยี่สิบบาท ยี่สิบกว่าบาทซื้อมาห้าตัวติดติดปลาช่อนนะหมดขาดหมด
ไม่ได้ถ่ายคลิปเลย
ไม่ได้ไม่คิดว่ามันจะโดนด้วย
อืม
ตีกลับอยู่แล้วใช่ไหม
<laughs> จะกลับอยู่แล้ว
ถ้าโดนมุมอย่างเงี้ยไม่ไอ้นี่หรอก
เนี่ยอาจารย์ห้อยท้ายรถเลย
เดี๋ยวเดินรอบโรงงานสักสองสามรอบก่อน
พี่ก็จะล่อลูกปลาเล่นอยู่นี่แหละเนี่ยตัวใหญ่สุดแล้วเนี่ย
พี่ก๊อฟใช้ พี่ พี่พี่ก๊อฟใช้ตัวตัวแค่นี้เหรอลูกปลา
ไอตัวใหญ่
นี่ใช้ประมาณสามนิ้ว
เดี๋ยวโอ้มันใหญ่เกิน
โยนไปนู่นมันว่ายเข้าไปมุดอยู่ในอันพุ่มไม้
<laughs> เออนั่นแหละมันใหญ่เกิน เอ้ยเอามาเทียบกันดูดิ
มาถ่ายรูปไหม
จานใหญ่กว่า ใหญ่ใหญ่เยอะตัวเนี้ย สามได้อยู่นะ
แล้วลนทำอะไรไม่ถูกไม่รู้หมุนเบรกเข้าหรือหมุนออกก็ไม่รู้
นั่นแหละนั่นแหละ
ผมก็ฝันนั้นเลยนั่นแหละข้างหน้า
แต่ของพี่อะโดน
กระพงตัวแรกในชีวิต
ตัวนี้ตัวใหญ่เลย
ผมมานี้ผมก็เพิ่งได้ครั้งแรกในกระพง
มาถ่ายรูปไหม
เห็นไหม ตัวนี้น่าจะสองโลกว่าสามโลได้
ใหญ่กว่า
เดี๋ยวพี่ก๊อฟถ่าย